อาบูกาเซียหมุนขวานะครับเป็น ABU เจ็ดพัน C Synchro นะครับนะเป็นระบบเบรกนอกนะครับ synchro นะครับนะนานๆมีเข้ามาทีนะพวก <laughs> หลงเข้ามาทีนะตัวนี้ synchro นะครับเบรกนอกนะครับ สภาพต้องบอกว่าสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะตัวนี้ได้มาสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับโล่ทองด้วยนะตัวนี้โล่ทองนะครับ Made in Sweden โล่ทองนะครับอาบูกาเซียนะครับ โล่ทองนะครับ Made in Sweden นะครับ นี่นะสภาพสวยเลยนะครับ โล่สีทองนะครับฝาปิดนะครับคลิกเสียงนะครับนะ ดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะ ตัวสีดำโล่ทองนะครับ ไล่ดูนะครับขอบสติกเกอร์นะครับขอบสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ตัวหนังสือสติกเกอร์นะครับ high speed นะครับ นะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นะครับ โล่โล่สีทองนะครับ อันนี้จะเป็นขารอกนะครับขารอก ค่อยๆไล่ให้นานาชมนะครับ นะครับ ตัวเกียร์สายนะครับ กวานลวดต่างๆนะครับเสา นะครับ นะค่อนข้างสวยนะตัวนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ Ambassador นะครับอาบูกาเซียนะครับเบอร์ เจ็ดพัน C Synchro นะครับ <coughs> นะครับ ครับนี่ก็จะเป็น star นะครับ star Synchro ตุ้มนะครับ แขนก็จะเป็นแบบนี้ สไตล์แขนงอนะครับงอรับ star นะครับ knob นะครับ มุงน้ำมันหยอดฉีดให้นะครับนะ นะครับเบรกนอกนะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ เปิด เปิดได้ก็จะเปิดให้ดูนะครับเปิดรีวิวให้ดูให้ชมนะ นะครับก็ผมก็ดูแลทำความสะอาดให้นะครับแกะนะครับแกะ แกะดูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะนะครับนานานะครับนะ นะครับจาระบียังเยิ้มๆอยู่นะตรงนี้นะครับ นะครับ จระบงจระบีนะครับ เพจโครงต่างๆนะครับดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> โครงไปนะครับ ตัว spool นะครับโอเค นะครับก็เปิดให้ดูตัวเม็ดหน่วงนะครับเม็ดหน่วงจะมีอยู่ครบนะครับนานาได้ ได้เช็คได้ดูพร้อมกันนะครับว่ามีมาครบนะครับผมระวังนิดนึงว่าเดี๋ยวมันจะร่วงหายนะครับนะ ลูก spool สวยนะครับไม่มีรอยน้ำกัดต่างๆนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำกัดนะครับ spool สวยนะครับ โอเคนะครับตัวจานนะครับ นะครับ ฝานะครับโลหะแข็งๆนะครับหนาๆนะครับอุ้ย โครงจะร่วง โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวสวมก่อนเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะร่วงหายนะครับเม็ด หน่วงนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวขอประกอบสักครู่ก่อนนะครับประกอบ เข้าเบ้าก่อนนะครับ ก็พยายามหาเหลี่ยมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับนะ เข้าเบ้าเข้าเหลี่ยม โอเคนะครับนะ นะครับก็หมุนลื่นปกตินะครับนะใช้งานได้ปกตินะครับนะตัวเกียร์สายนะครับนะวิ่งเดินไปกลับปกตินะครับนะ นะครับไม่ขัดไม่ค้างนะครับกด free spool นะครับ นะครับนะตัวเกียร์สายนะครับวิ่งไปกลับปกตินะครับ นะครับ นะครับใส่คลิกเสียงเข้าไปนะครับ นะคลิกเสียงดังดี โอเคนะครับปลดคลิกเสียงนะครับนะปลดคลิกเสียง นะปรับหนุ่งปรับคอนได้นะครับระบบเบรก synchro นะครับนะก็ดันเข้าไปผ่อนเบรกนะครับก็ถอยหลังนะครับก็คล้ายๆพวก นะอย่างจะเห็นพวกไอตัวไดว่าซีไลนะครับที่ลง นะครับก็คล้ายๆกันนะครับระบบเบรก synchro ก็ถอยหลังก็จะผ่อนเบรกหน่อยนะครับ นะครับถอยหลังก็จะผ่อนเบรกนะครับ spool ก็จะหมุนได้นิดนึงนะนะผมผ่อนนะครับถอยหลังนะครับนะ พอเราอัดเข้ากับปลานะครับนะถ้าเดินหน้านะครับยิ่งเดินนะครับเข้าล็อกแก๊กนะครับเบรกก็จะยิ่งแน่นขึ้นนะครับ สู้กับปลาจะผ่อนแรงเบรกปลาก็ถอยหลังแขนนิดหนึ่งนะครับนะเบรกมันก็จะอ่อนลงนะครับนะเวลา เล่นของพวกระบบรอก synchro ก็ประมาณนี้นะครับนะระบบกลไกของระบบเบรกแบบนี้นะครับนะนะครับ ก็ ปกตินะครับใช้งานได้ปกติกด free spool เดินหน้านะครับตัว เตะกลับนะครับนะ ก็เตะกลับปกตินะครับใช้งานได้ปกติระบบเสียงต่างๆปกตินะครับนะ นะครับระบบรอกปกติทุกระบบนะครับเช็คดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยด้วยนะครับนะโลทองนะครับ อาบูเบอร์ เจ็ดพัน Synchro นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับจากผมหน้าปีชานะครับนะค่อยๆดูค่อยๆชมรีวิวตามคลิปตามวิดีโอที่ลงไว้นะครับนะก่อนตัดสินใจประมูลกันนะครับนะก็พยายามสรรหามาให้นานาได้เลือกได้ประมูลกันนะครับประมาณนี้นะครับ